กราบสวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกันแล้วเด้อครับ ในหัวข้อเรื่อง เด็กที่มีปัญหาทางพฤติกรรมหรืออารมณ์ ให้เสียงภาษาไทยโดย พันวิเชียร
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go and bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop it down low. Let me see you work it out like a stripper on the pole.
เด็กที่มีปัญหาทางพฤติกรรมหรืออารมณ์ เด็กที่มีปัญหาทางพฤติกรรมหรืออารมณ์หมายถึงเด็กที่แสดงพฤติกรรมที่เบี่ยงเบนไปจากเด็กทั่วไป และพฤติกรรมเบี่ยงเบนนี้ ส่งผลกระทบต่อการเรียนรู้ของเด็กและผู้อื่น เป็นผลมาจากความขัดแย้งของเด็กกับสภาพแวดล้อม หรือเกิดความขัดแย้งที่เกิดขึ้นตัวเด็กเอง ซึ่งไม่สามารถเรียนรู้ ขาดความสัมพันธภาพกับเพื่อน หรือผู้เกี่ยวข้อง มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม หรือเปรียบเสมือนเด็กในวัยเดียวกันมีความคับข้องใจ มีความเก็บกดทางอารมณ์ โดยแสดงออกทางร่างกาย ซึ่งบางรายการมีความบกพร่องซ้ำซ้อนเด่นชัด อีกทั้งเกิดขึ้นเป็นเวลานาน ลักษณะของเด็กที่มีปัญหาทางอารมณ์ และพฤติกรรม 1. การก้าวร้าวก่อกวน เด็กที่มีปัญหาทางด้านนี้มักแสดงออกในทางก้าวร้าวก่อกวนผู้อื่นพฤติกรรมที่แสดงออก ซึ่งความโหดร้าย ทารุณสัตว์ ชกต่อย ทำร้ายร่างกายตนเองและผู้อื่น ขู่ หวีดร้อง กระทืบเท้า ไม่เชื่อฟังครูและพ่อแม่ เด็กที่มีปัญหาพฤติกรรมในลักษณะนี้มักมีความขัดแย้งกับคนใกล้เคียงพฤติกรรมอาจรุนแรงขึ้น อาจไม่ได้รับการแก้ไข 2. การเคลื่อนไหวที่ผิดปกติหมายถึงการไม่อยู่นิ่งเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาโดยปราศจากจุดหมาย มีความสนใจสั้น สนใจบทเรียนได้ไม่นานและอาจมีปัญหาความก้าวร้าวร่วมด้วย 3. การปรับตัวทางสังคม เด็กที่มีปัญหาทางพฤติกรรมมีการปรับตัวทางสังคมไม่ถูกต้องคือการฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ทางสังคม 4. ความวิตกกังวลและปมด้อย เด็กบางคนร้องไห้บ่อย บางคนขาดความเชื่อมั่นในตนเอง อย่างเห็นได้ชัด พฤติกรรมเหล่านี้เป็นพฤติกรรมที่เกิดจากความวิตกกังวล หรือเกิดจากปมด้อยของแต่ละคน เด็กที่มีพฤติกรรมลักษณะดังกล่าวนี้ถือเป็นเด็กที่มีปัญหาทางพฤติกรรม แต่ความรุนแรงในแต่ละคนอาจแตกต่างกัน 5. การหนีสังคม หรือการปลีกตัวออกจากสังคมเป็นพฤติกรรมที่เบี่ยงเบนอย่างหนึ่ง 6. ความผิดปกติในการเรียน การให้ความช่วยเหลือ 1. ด้านการแพทย์การดูแลป้องกันการวินิจฉัย 2. นักกิจกรรมบำบัดการส่งเสริม พัฒนาด้านอารมณ์และพฤติกรรม ปรับพฤติกรรมฝึกสมาธิ เล่นดนตรีบำบัด ศิลปะบำบัด 3. นักจิตวิทยา การวิเคราะห์ การทดสอบ วินิจฉัยคัดแยก ให้คำปรึกษา 4. สังคม การยอมรับ 5. การศึกษา การจัดการศึกษา การพัฒนาให้ความช่วยเหลือ ฟื้นฟู ส่งเสริมพัฒนาการในทุกๆด้าน เพื่ออยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข จัดรูปแบบการช่วยเหลือรายบุคคล ร่วมมือ กับผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายเป็นศูนย์กลางการช่วยเหลือ 6. สังคมสงเคราะห์ช่วยเหลือส่งเสริมด้านอาชีพสนับสนุนคุณภาพชีวิต
ขอบคุณหลายๆเด้อครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปของเด็กที่มีปัญหาเด้อครับ โอกาสหน้าจังพ้อกันใหม่สวัสดีเด้อครับ